เอาทักทายสบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมายามกับหนูนะพี่น้องเนี่ยใส่อยู่ป่านี่ ใส่ห้าหลังพี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็มาฮอดละ เวลาก็ได้เจ็ดโมงยังแล้วเดี๋ยวนี้นะ ใส่เหยื่อข้าวสารไว้ใส่ทิ่มไว้นะพี่น้อง คันบ่ถือก็เก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่บ่ลั่นดอกหลังนี่ก็ได้ น่าสิบ่มีเขามากองเข้ายิงหมดนะพี่น้องเอ้ย กองข้าวเปลือกนี่เบิ่งนี่พี่น้องนี่เกลี้ยงๆนี่นะ เขากองไว้พี่น้อง ไป เบิ่งหลังต่อไป งัวควายมันเลาะหมดเลย ใส่เจนี่สองหลัง หลังนึงก็อยู่พี่ โอ้ยบ่มีหนูพี่น้องบ่มีหนูละหนูหมดละ หลังนึงอยู่ทางพุ่นนะพี่น้อง หลังนึงก็อยู่พี่เอ้ยโอ้ดอกแคพี่น้องอันนี้ หลังนึงก็อยู่หั่นก็ ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มีดอกแคเลยนี่ดอกแค พี่น้อง นี่ นี่นะ อันนี้ต้มกินแซ่บอยู่พี่น้องโอ้บ่ได้เอาถุงยางมาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เก็บกองไว้ก่อนพี่น้องเอาไปต้มกินเอ้นี่ สองดอก แต่ก็มันบ่อยากงามปานใดก็แต่กินได้อยู่พี่น้อง เก็บเก็บกองก่อนนี่อยู่นี่มีหลายอยู่ พี่น้อง เก็บเอาดอกแคก่อน นี่ นี่แหละ เอ้ย อันนี้ก็ขายก็ได้ราคาดีอยู่นะพี่น้อง โอ้น้อยอ่ะ มันอยากมันอยากวายแล้วพี่น้องบ่แม่นซะแล้วมัน เป็นดีอยู่เห็นเขามาเก็บหลายอยู่พี่น้อง เหี่ยวหนูก็บ่เห็นเทื่อเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเหี่ยวก่อนพี่น้อง สิจะมาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย นี่ก็ อืม บ่มีหนูแล้วพี่น้องใส่ไว้นี่ ไป ยังมี หลังนึง หนูบ่มาแล้วหนูบ่มาแล้ว ใส่อยู่นี่อยู่ใส่เนาะ หลังสุดท้ายแล้วอยู่นี่ก็ได้ อืม โอ้ หนูบ่มาข้าวสารก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ได้หนูพี่น้องเอ้ยก็เก็บเอาดอกแคนี่ก่อนพี่น้องนี่ พอได้น่ะต้มมื้อแลงนะอันนี้อัน เฮ็ด เฮ็ดพันธุ์ใส่ข้าวป่นเอาซีนใส่คักอยู่พี่น้องเมนูนี่ก็ได้ ไป เขาจะเข้าไปทางในเก็บอยู่นะในหัวมีหลายพี่น้องนี่เก็บใส่ถุงถุงยางเก่าพี่น้องเอ้ย เก็บเอาอยู่ตามทางนี่แหละไปไปเก็บอยู่ในก่อนพี่น้องอยู่ในหั่นยังมีอยู่ เก็บเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ มีหลายอยู่พี่น้อง เออก็พอได้กินมื้อแลงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ เมนูเมนูอาหารหนึ่งพี่น้อง ที่ นี่ พี่น้อง เก็บดอกแคนี่แหละ นี่ นี่ ได้ประมาณถุงยางหนึงนี่บ่พี่น้องเอ้ย สับนี่ก็พออยู่พอกินแล้วพี่น้อง นี่ โอ้แต่นี่ในเมื่อวานผมมาเก็บมันเหี่ยวหมดเลยพี่น้อง ตัวเหี่ยวละ นี่ นี่ ไปเก็บอยู่นี่ก่อนเนาะ สองดอกอยู่นี่ก็สองดอกเออสองดอก อยู่นี่ก็มี สองดอกสามดอกพี่น้องเอ้ย นี่ได้ดอกงามๆนี่ได้พี่น้องนี่ เพราะ เดี๋ยวนี้มันอยาก บ่อยากบานปานใดแล้วเพราะมันอยากวายแล้วเด้ นี่สองดอกโอ้ยมีหมากติดเสื้อระบาดนี่นะ อ่ะหมดแล้วพี่น้อง กับดักกับปะอยู่นี่ห้าหลังพี่น้องประมาณเก็บเลยใส่ไว้สองมือแล้วพี่น้องบันทึกนั่นนี่ พี่น้องได้ซ้ำนี่ก่อนนะ พออยู่พอกินแล้วพี่น้องอันนี้นะดอกแค กับดักประมาณพี่น้องเอ้า ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเก็บดอกแคนะ กลับเฮือนก่อนพี่น้องบ่หมันหนูได้แต่ดอกแคไปนะ ต้มกินมื้อแลงนี่แหละ ป้าเพิ่นเอิ้นใส่บ่หมานบ่หมานเอาดอกแคมาเก็บดอกแคซื้อดอก เก็บดอกแคนี่ซื้อเก็บดอกแคมาต้มกินซื้อ บ่หมานดอก อ่ะสำเร็จพี่น้องกับเพื่อนพ่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็แสดงความขอบใจเข้ามาติดตามรับชมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจไปนำเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง